สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันจันทร์ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำปักหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้มีผลการทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้ คนวันจันทร์จะมีสิ่งใดที่ดีจะมีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกคนวันจันทร์ว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังเป็นแนวทางฟังประกอบการตัดสินใจ สิ่งใดที่ดีก็ขอให้มันเป็นพลังงานบวก แต่สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังก็ขอให้คนวันจันทร์เฝ้าระมัดระวังนะคะ สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย และท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี พิมพ์ภาษาไทยใน Facebook นะคะ ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท สำหรับดวงความรัก เน้นเฉพาะความรัก สาม คำถาม เก้าสิบเก้า และ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กติกาง่ายๆ ทักแชท Facebook มา แล้วโอนเงินตามเลขที่พร้อมเพย์ที่มออาที่แปะไว้ให้นะคะ แล้วก็พิมพ์สลิปพร้อมกับคำถามมาได้เลยนะ ในครึ่งเดือนหลังมีแต่เรื่องน่ายินดีนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันจันทร์ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ความสุข ความสำเร็จและการเฉลิมฉลอง ไพ่สามถ้วยแน่นอนว่าเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองเรื่องของข่าวดี ใครตกงานว่างงาน อยากจะได้งานใหม่ มีเกณฑ์จะได้ฉลองนะคะ ใครรอคอยบรรจุ ใครรอคอยเรียก ตอนนี้ถึงคิวของคุณแล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ มีเกณฑ์ได้งานใหม่สำเร็จสมหวังดังใจ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าหมายถึง การได้เริ่มต้นใหม่ การได้งานที่ถูกใจ ขอแค่คนวันจันทร์มุ่งมั่นตั้งใจ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่หรือมีงานอยู่แล้ว คุณมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ ไพ่ The Chariot หรือไพ่นักรบหมายถึงการมุ่งมั่นตั้งใจ การพยายาม แล้วมันมากับอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า ความกระตือรือร้น อยากได้ อยากมี อยากสำเร็จ อยากได้ อยากมี อยากสำเร็จ เคล็ดลับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็คือ มุ่งมั่นขยันตั้งใจแล้วลงมือทำ ข้อดีก็คือมีกัลยาณมิตรที่พร้อมจะสนับสนุนช่วยเหลือ มี partner มี buddy หรือมีคู่หูที่เหมือนคนที่ลงเรือลำเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล เธอช่วยฉัน ฉันช่วยเธอ เราจับมือกัน เราช่วยกัน แล้วไปถึงฝั่งฝันด้วยกันทั้งสองฝ่าย ใครที่พยายามอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วยังไม่สำเร็จ ความสำเร็จของคุณอยู่ไม่ไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคนตกงานว่างงาน คนรอคอยการบรรจุ คุณจะได้งานแน่นอน ส่วนคนที่ทำงานอะไรไปแล้ว รอคอยเก็บเกี่ยวผลผลิต รอคอยความสำเร็จ คุณก็จะได้ความสำเร็จสมหวังดังใจ จะมีมิตรแท้ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างช่วยเหลือเกื้อกูล จะมีกัลยาณมิตรที่ดีและที่สำคัญคือตัวคุณเอง ตัวคุณเองจะต้องเป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองและเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ความสำเร็จรออยู่ ส่วนคนที่ทำงานราชการตำรวจทหารโดดเด่นในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือติดยศ หรือหนูๆน้องๆอยากจะเป็นนายร้อย อยากจะเป็นนายสิบ อยากจะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอะไรก็ตาม ไพ่นักรบหรือไพ่ The Chariot เกี่ยวข้องกับตำรวจทหาร ส่วนคนที่ทำงานบริการ สจ๊วต แอร์โฮสเตส ต่างๆ ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเช่นกัน ในกรณีของเจ้าของธุรกิจกิจการ การมีหุ้นส่วนที่ดีคือสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมถึงต้องบอกแบบนั้น จริงๆหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนฝูงที่สนิทกันมากๆ หรือหุ้นส่วนก็คือหุ้นส่วนชีวิตหรือแฟนของคุณนั่นแหละ สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ การทำอะไรบางอย่างที่เป็นการขยับขยายและต่อยอด เพราะฉะนั้นเจ้าของธุรกิจกิจการก็เตรียมยิ้มหน้าบานรับข่าวดีได้เลยขอแค่คนวันจันทร์กระตือรือร้น จงอยากอยู่บ่อยๆ อยากแล้วก็ทำ อยากแล้วก็ทำ อยากได้อะไรล่ะคะ อยากได้อะไรให้ลงมือทำ มุ่งมั่นขยันอดทนกระตือรือร้นแล้วความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกล ส่วนคนที่นะคะ มีปัญหาในเรื่องของความรัก รักสามเศร้า รักซ้อน มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี ปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังอยู่จะมาถึงจุดจบ เรื่องรักสามเศร้ารักซ้อนท้ายที่สุดก็จำเป็นจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่ง หลายคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านศึกอะไรมากันเยอะแยะมากมาย ความเข้าใจผิดเกิดขึ้นบ่อยๆ ตอนนี้มีเกณฑ์จะแต่งงาน ใครที่รอคอยเรื่องของการสวมแหวนการแต่งงาน คุณมีเกณฑ์จะมีเรื่องของการพิธีมงคลสมรส ส่วนบางคู่บางกรณีที่แต่งงานแล้ว คู่ไหนแต่งงานแล้วต้องหมั่นเติมความหวาน ทำไมต้องบอกว่าเติมความหวาน เพราะว่า บางครั้งเนี่ยคนเราคบกันมาเป็นระยะเวลานานมันก็เหมือนไม้เบื่อไม้เมา บางครั้งเนี่ยมันก็เบื่อเบื่อหน่ายหน่ายเซ็งเซ็ง พยายามทำเคมีให้ตรงกันอยู่ตลอด พยายามเข้าใจซึ่งกันและกัน พยายามลงเรือลำเดียวกัน คอยสนับสนุน คอย support คอยเป็นกำลังใจให้กัน ความรักนั้นจะได้ยืดยาว คู่ไหนที่เป็นต่างชาติต่างภาษา หรือคู่ไหนที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ส้มมะต้องบอกกับคุณตรงๆว่าในกรณีความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ปัญหาที่สำคัญที่สุดคืออุปสรรค บางคนได้แฟนต่างชาติระมัดระวังการสื่อสารที่เข้าใจไม่ตรงกัน หรือบางคนอยู่ไกลจะพูดอะไรก็ขอให้สื่อสารให้ชัดเจน จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ คนถูกใจไพ่สองถ้วยหมายถึง soulmate soulmate อาจจะยังไม่ถึงขั้นคู่แท้ แต่เป็นคนที่เจอแล้วตกหลุมรักแล้วมากับไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้าจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้ จะเป็นคนแก่ จะเป็นข้าราชการ จะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ แต่ความรักครั้งนี้สำหรับคนโสดเป็นรักแรกพบ รักแรกพบที่ต่างคนต่างฝ่ายเจอแล้วถูกใจซึ่งกันและกัน เจอแล้วเธอก็ชอบฉัน ฉันก็ชอบเธอ ความรักก่อตัวขึ้น มันจะเกิดการพัฒนา จะเกิดการสานความสัมพันธ์ คนวันจันทร์ที่โสดเปิดใจได้เลยความรักดีๆรออยู่ หรือบางคน เพื่อนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน อาจจะมีการเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟนก็เป็นได้ ส่วนเรื่องเงินสำหรับคนวันจันทร์โชคดีมีเงินทองมีโชคลาภ มีเกณฑ์จะได้เงินส่วนแบ่ง มีเกณฑ์จะมีโชคลาภโชคดี มีเกณฑ์จะได้รับอัญมณีและของมีค่า เงินสำหรับคนวันจันทร์ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ มีทั้งเงินให้เปล่าให้ฟรีและมาจากเงินที่เป็นน้ำพักน้ำแรง เพราะฉะนั้นความเก่ง คนเก่ง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ ย่อมได้เงินก้อน ย่อมได้รับผลประโยชน์และค่าตอบแทนซึ่งเป็นกอบเป็นกำ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวันจันทร์ ใครที่รอคอยความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องโชคลาภ คุณจะได้ เงินที่เป็นผลจากการทำงานเก็บเกี่ยวผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เงินก้อน เงินที่เกิดจากโชคลาภหรือใครอยากซื้อสร้อยซื้อแหวนซื้อเพชรซื้อทองของมีค่ามีเกณฑ์จะได้ในครึ่งเดือนหลังดวงดีใครอยากซื้อหวยซื้อได้เลยนะคะเลขทะเบียนรถเลขที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะเน้นย้ำไปที่เลขทะเบียนรถหรือยวดยานพาหนะที่ใช้อยู่เป็นประจำเอาเป็นว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเรื่องความรัก สุดๆไปเลยสำหรับคนวันจันทร์ครึ่งเดือนหลังนี้สบายใจสบายดีมีความสุข เตือนอย่างเดียวเงินใส่ซอง งานบวชงานแต่งงานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่ เตรียมเงินที่มันเป็นการใช้จ่ายอันเนื่องมาจากภาษีสังคม หรือเงินที่ใช้จ่ายไปกับการกินการเที่ยวการเฉลิมฉลอง แต่ก็นะ ช่างมันเถอะเสียเงินไปบ้าง แต่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีก็ใส่ซองแสดงความยินดีหรือจ่ายเงินกับงานปาร์ตี้นะคะ ส่วนสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์ระมัดระวังระบบลำไส้ การที่ เรากินอาหารไม่ตรงเวลา ท้องร่วง ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ โรคกระเพาะอักเสบ หรือคนที่มีโรคกระเพาะปัญหากรดไหลย้อน ปัญหาที่เกี่ยวกับริดสีดวง ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวกับเรื่องของการกิน ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร คนวันจันทร์กินอะไรต้องระมัดระวัง คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับกระเพาะหรือลำไส้ก็ต้องมีวินัยในการกินอาหารและทานยานะคะ ในสัปดาห์นี้แนะนำว่าขยันหน่อย ตั้งใจหน่อย แล้วความสำเร็จอยู่ไม่ไกล บูชาพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า บูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือขอพรองค์พระเจ้าตากสินมหาราชเสริมดวง นอกนั้นความสุขความสำเร็จเงินทองโชคลาภรอคอยคนที่เกิดวันจันทร์อยู่ ใครกดแชร์ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกหวยงวดนี้ ขอคนละหนึ่งแชร์ขอให้รวยทุกๆคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ